ครับสวัสดีครับช่องพอร์ชซ่าส์นะครับ วันนี้จะมานะครับ มาตรวจเช็คนะครับ หลังจากที่ผมใช้น้ำมันนะครับ น้ำมัน power นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power แล้วก็ผสมน้ำมันนะครับ หยุดรั่วนะครับของ น้ำมัน power นะครับ ก็หลังจากที่ใช้มาประมาณ 2 ปีนะครับ จากที่ลงคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมารีวิวนะครับ หลังจากใช้งานมา 2 ปีนะครับ หลังจากวันนั้นนะครับที่เปลี่ยนเวลาผมเปลี่ยนน้ำมัน power นะครับ ผมก็จะผสมกับน้ำมันศูนย์นะครับ ทุกครั้งนะครับ50 ต่อ 50นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะน้ำมันหยุดรั่วอย่างเดียวนะครับ ก็ใช้น้ำมันศูนย์ด้วยนะครับ ก็ 2 ปีนะครับ ผ่านมา 2 ปีผมก็เปลี่ยนประมาณ 3 รอบแล้วครับ มาดูนะครับ วันนี้มีโอกาสเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ได้ถอดรื้อแท้งข้างล่างออกนะครับ ก็จะมาตรวจเช็คนะครับว่า ตัวที่เราเปลี่ยนถ่ายนะครับ มันจะหยุดรั่วจะแห้งหรือเปล่านะครับเดี๋ยว มาลุ้นพร้อมกันนะครับ เพราะทุกครั้งที่ผมเปลี่ยนผมก็ไม่ได้สังเกตไม่ได้ดูนะครับ วันนี้มีโอกาสก็จะมาถ่ายคลิปไปดูนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีคราบดำๆอยู่นะครับ แต่น้ำมันไม่หยดนะครับเดี๋ยวต้องเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ใช่จุดเดียวกันหรือเปล่า นี่ครับ ดูนะครับ มันจะแห้งนะครับ ไม่ได้ คือคราบดำอาจจะเป็นคราบเก่านะครับ นะครับ แห้งมาเลย นะ ก็ไม่มีการรั่วซึมนะครับ ถือว่าดีขึ้นนะครับ เพราะว่าอาการของผมยังไม่หนักมากนะครับ ไม่ถึงกับรั่วหยดนะครับ มันแค่ซึม แล้วก็เติมน้ำยาตัวนั้นเข้าไปก็ช่วยได้แห้งขึ้นครับ ดูแล้วก็เป็นแค่ผงเฉยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ บอกว่า ใส่แล้วช่วยได้หรือเปล่านะครับ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ ถ้าทางที่ดีก็คือซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ หรือก็ไปซ่อมนะครับ แต่ผมใส่แล้ว คือของผมคือตามอาการนะครับ ถ้าอาการรั่วหนักรั่วหยดจนซีลชำรุดมันก็ใช้ไม่ได้นะครับ คือมันใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับสำหรับที่อาการไม่หนักนะครับ แบบซึมนิดนิดหน่อยๆนะครับ กัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ หวังว่านะครับ ใครที่ต้องการจะหาซื้อมาใช้งานนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ก็คลิปนี้ก็มา รีวิวนะครับ มาบอกหลังการใช้งานสั้น ๆ นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีครับ